เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเริ่มจากฝั่งที่ไกลพี่ก่อนคือพี่นัท
โอเคครับ
พี่นัทขึ้นต้นคำแรกคำที่มีขึ้นต้นว่าปะ
ประเทศ
อ่ะประเทศต่อมาพี่หงก่อนที่จะพูดคำปะของตัวเอง
ประเทศ
พูดประเทศก่อนถูกต้อง
ประเทศ
และ
ประประจักษ์
ประจักษ์อ่ะน้องเลโก้ก็จะต้องพูดประเทศจากแล้วก็คำปะของตัวเอง
อ๋
อ่าโอเค
อ๋อ
อ
ไหม
นี่แค่ตัวอย่างเนาะดีเลย
ใช่ อ่ะ ลองไหมฮะลองสักวนนักหนึ่งรอบไหม
เราสักรอบไป
ลอง
เอา
ได้
คำได้
คำนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
คำนี้ได้เลย
ตัวอย่างยากเชียร์
คำว่าปะก่อนอ่ะประเทศประจักษ์
ประเทศประจักษ์ประยุกต์
อ่า
ประเทศประจักษ์ประยุกต์ประโยค
อ่า
ประเทศประจักษ์ประยุกต์ประโยคประตุ้ย
ปะตุ้ย ปะตุ้ยมันมีความหมายยังไงดีนะวิลเลียม
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่กล้า search พจนานุกรมเลย
เปิดทั้งวันก็ไม่เจอหรอกคำนี้
เอา
หมายถึงว่าปะตุ้ยคือไปไปตุ้ยไปเที่ยวกันอย่างนี้อ่าไปเต้นกันไป
ประตุ้ยใช่ใช่
อ่า
เที่ยวกัน
นี่พี่ก็เก็ตดีนะเนี่ย
ออกได้เหรอฮะอันนี้
ไม่ได้ถ้า
อย่าเลยมันไปได้ไกลกว่าที่พี่คิดมากๆค่ะ
ถ้ามาแบบนี้ จริงเหรอเอาไม่เป็นไรครับไม่ไปดีกว่า ถ้าแบบนี้ถือว่าวิลเลียมตกรอบเหลือแค่สี่คนอ่
อ๋
อ๋
า
อ
อ
โอเค
แล้ว
เราจะ
ครับ
แล้วแล้วผมก็มาอยู่ข้างพี่อย่างงี้ดูเขาเล่นอ๋อโอเคได้
หาผู้ อ่าถูกต้อง เราจะเหลือผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวของเกมนี้
นี่ไง
อ่ะพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
มา
มาที่คำแรกกันเลยครับ
อุ๊ย คุณนัดยืนหัวไม่แฟร์เลย
เอ้ย
เอ้ยให้ผมยืนหัวบ้าง
คำแรกขึ้นต้นด้วยกระและกระครับ
โอ้ย
อ่า คำไหนก็ได้มาคุณอย่าทิ้ง dead air นานนะเดี๋ยวผมจะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งถ้าคุณไม่ทันตกรอบทันทีนะ
ได้ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปครับพี่นัท
กระลอก
กระลอกครับ
กระลอกกระชับ
กระชับครับ
กระรอกกระชับ กระจาย
กระจาย
กระรอกกระชับกระจาย กระเช้า
กระชับ
กระ กระ
กระอะไรครับ
กระลอกกระเช้า
อ่ะให้ที
แทนแทน กระรอกกะ
ห้า
กระลอกกระจับ
สี่ สามสอง
กะอะไรอ่ะ
หนึ่ง หมดเวลาอะไรนะครับพี่หงกะอะไร
อย่า
กระชับครับ
กระชับครับกระชับคุณหายไปครับ
กระลอกกระชับ
อ๋อเมื่อกี้พูดกระจับด้วยผิด
แล้วก็จับอ่ะยังไม่มีใครพูดเลย
กระจับ
อ่ะจริงเหรอ
แล้วก็มีกระเช้ามาด้วย
ไปต่อยมวยไป
ไม่ตอนแรกจะเอากระลอกแล้วพี่นัทแย่ง
อ่า
โอ้มันง่ายสุดแล้วอ่ะ
ในหัวเลยหายไปเลย
อ่าเราดูดูเขาเล่นกันดูเขาเล่น
งั้นวิลเลียมมาอยู่กับพี่เลยด้านนี้
โอเคป่ะ
โอ้โห
เหลือสี่คนขยับมาตรงกลางได้เลยครับ
โอ้โห
ผมว่า
อ่า
เอาจริงไหม
เกมจะจบไวกว่าที่คิดมากเลย
ใช่ มันจะเร็วมาก
มันยากนะครับจริงๆแล้ว
มันยากมันยาก
ลองดู
พวกผมค่อนข้างซื่อบื้อนิดนึง
ต่อมานะพี่จะขออนุญาตเปลี่ยนหัวมาที่ทางพี่ตุ้ย
อ่า
อ่า
ไม่ปรึกษาผมเลย
วิลเลียมบอก
ดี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 ผมว่าดีละ
ได้สิ
วิลเลียมบอกอะไรครับพี่แล้วทำไมผมคนสุดท้าย
ดีครับพี่เลิศเลิศเลิศ
อ่ะคำต่อมาครับคำที่สองมาครับ ปั๊บคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าน้ำครับอ่าพี่ตุ้ยครับ น้ำอะไรครับ
ครับน้ำตกครับ
น้ำตกครับ
น้ำตกน้ำหยดลงหินครับ
เออ
น้ำตกน้ำหยดลงหิน น้ำดี
เออน้ำดีอะ
น้ำตกน้ำหยดลงหินน้ำดี น้ำเปล่า
มาพี่ตุ้ยครับ
น้ำตกน้ำหยดลงหินน้ำดีน้ำเปล่า น้ำเสีย
เออ
น้ำตกน้ำหยดลงหินน้ำดีน้ำเปล่าน้ำเสีย
เอ้ย
น้ำใจ
น้ำใจอ่าได้
น้ำใจ
<laughs> พี่หงครับพี่หง
ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม
น้ำตกน้ำหยดลงหินน้ำดี
สอง
น้ำเปล่า น้ำเสีย น้ำใจ
เอ้ย
น้ำหนึ่งอะ
น้ำหนึ่งไปครับห้ามา
อยู่ใน
รู้สับลึกเหมือนนี้
หัวใจ
<laughs> พี่นัทพี่นัทคุณคือความหวัง
น้ำหนึ่ง
น้ำตก น้ำหยดลงหินน้ำดีน้ำเปล่าน้ำเสียน้ำใจน้ำหนึ่ง น้ำชา
ฮะ น้ำชาสุดยอดอ่ะพี่ตุ้ยครับ
เออ
น้ำตก น้ำหยดลงหิน น้ำดี
อ่า
น้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่าให้ใช่ไหมใช่อ่ะ
ใช่ปะ
ถูกถูกถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกถูกครับไปครับ
น้ำเปล่า น้ำเสีย น้ำใจ น้ำหนึ่ง
เอ้ย น้ำอะไรนะ
น้ำชา
เอ้ยโอ้โหอย่าช่วยสิ
โอ้ยเสียงดังอะ
เออ น้ำโชน
น้ำอะไรนะ
น้ำชอบ
น้ำชอบพี่ชน
น้ำชอบพี่ชนเออ อ่ะอ่ะมามาเริ่มยากขึ้น
พี่ชน
อ่ะพี่ชน
<laughs> โอ้โหมา
อ้ามน้ำตกน้ำหยดลงหินน้ำดีน้ำเปล่าน้ำเสียน้ำใจน้ำหนึ่งน้ำชาน้ำชอบพี่โชน น้ำเพชร
เออมาน้ำเพชร
ยืนยาวเหงาไหมเนี่ย
พี่หงครับพี่หง
น้ำตกน้ำหยดลงหิน
ห้า
พูดอะไรไปวะ
สี่
น้ำน้ำดี
สามอ่ะได้ได้
น้ำเปล่า น้ำเสีย น้ำใจ น้ำหนึ่ง น้ำชา น้ำชอบพี่โชน น้ำอะไรอ่ะ
ห้า สี่
น้ำเพชรน้ำเพชร
สามเออ
เฮ้ย
ไปครับพี่นัทแล้วคราวนี้วิลเลียมลุ้นวิล
น้ำ
น้ำอะไรต่อน้ำอะไร
เลียมลุ้นตอนนี้
น้ำเน่า
อ่ะน้ำเน่า
โอ้ยไม่น้ำเสีย
น้ำเสียน้ำเสียกับน้ำเน่า
ไม่เหมือนกัน
เออโทษ
อ่ะ
Same same but different
อ่ะพี่นัทเร็วนับสลังห้าสี่
นะ น้ำตกน้ำหยดลงหินน้ำดี น้ำ น้ำเปล่า
อย่าช่วยสิ
น้ำ
อย่าช่วยสิ
เสีย
เอางี้เล่นด้วยกันทั้งหมดเลยจำไม่ได้ด้วย
น้ำเสีย น้ำใจ น้ำ
ห้า
น้ำดี
สี่
น้ำหนึ่ง น้ำ
ฮะน้ำดีน้ำหนึ่ง
อะไรอ่ะ น้ำชา น้ำหนึ่งไปละมั่วละแพ้
สี่สาม
เฮ้ย
สอง
ไอ้คำก่อน
เฮ้ยอย่ายอมแพ้ดิ
หนึ่ง หมดเวลา
โอ้ โคตรท้อเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเกมมันนานเกินอ๋อเดี๋ยวเกมมันนาน
ยอม
เกมมันนานไป
เกินไม่นึกนึกไม่ออกอ่ะ
ยอม ยอมจำนนเลยพี่นัทมาอยู่กับพี่ฝั่งนี้ได้เลยฮะเออมาอยู่กับวิลเลียมมา อ่ะ สามคนสุดท้าย
อะไร
คำต่อมานะ ขอตัดสินเลยแล้วกันอันนี้ เราจะคัดสองคนที่แบบช้าที่สุดออกแล้วเหลือแค่คนเดียวเท่านั้น
อ่า
คำที่ขึ้นต้นด้วย วันนี้เราจะเร็วขึ้นนะสามวิเท่านั้นนะคำว่ารักครับ
อันนี้น่าจะสนุกอยู่ผมก็แล้วครับ
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยก่อนเลย
เอ่อรักแท้
รักแท้ รักแร้
เออ
รักแท้ รักแร้ รักษา
เออ
รักแท้รักแร้รักษารัก เธอ
เออ
รักแท้รักแร้รักษารักเธอรักจุงเบย
เออ
รักแท้ รักแร้ รักษา รักเธอ อะไรอะ
สามสอง
รัก
หนึ่ง
รักนะ
หมดเวลาห้าหลุดหลุดแล้ว
อ๋อรักจุง
อ๋อรักจุง
รักจุง
อ๋อรักจุงเบยอ่ะ เหลือสองคนสุดท้ายพี่ตุ้ยกับน้องเลโก้
ชอบมาก
พี่หงครับ
ขอ keyword ค่ะ
ด้านนี้เลยครับเราคือผู้ตกรอบครับ
ขอ keyword
ขอ keyword มาครับคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าข้าวแต่เริ่มต้นด้วยน้องเลโก้ครับมา
โอ้แล้วมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ข้าวสวย
ข้าวสวยข้าวสาร
ข้าวสวยข้าวสารข้าวเปลือก
ข้าวสวยข้าวสารข้าวเปลือกข้าวแช่
เออ
ข้าวสวยข้าวสารข้าวเปลือกข้าวแช่ข้าวซอย
ข้าวสวยข้าวสารข้าวเปลือกข้าวแช่ข้าวซอย
เออ กาแฟ
ข้าวเสีย
อะไรนะ
ข้อแรกคืออะไร
ข้าวสวยข้าวเสียข้าวสวยข้าวสารข้าวเสีย
เอ๊ะ เฮ้ย
อาสวยอาสวยข้าว
เอาคิดว่าถูกแล้ว
ไม่
สสโมเต
คุณคุณเป็นสายแบบ beatbox rap ไงคุณก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะคุ้นไง
อ่า ใช่ใช่ ข้าวสวย ข้าวสวย
ไปแล้วเป็นการปั่นเป็นการปั่น
ข้าวเอาแบบข้าวสวยข้าวสารไม่ใช่ข้าวสวย
ข้าวสวย ข้าวสาร
ข้าวสาร
ข้าว
ข้าว
สาม สอง
ข้าวแซ่
หนึ่ง
ข้าวเปลือก
หมดเวลา หมดเวลาผู้ชนะคือน้องเลโก้นั่นเองนะฮะ เสียงดังๆให้กับน้องเลโก้ด้วยครับ
As always
โอ้
แต่ว่า
ข้าวสวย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 
ไม่น่าเอาใหม่เลย
เกมเร็วเกมเร็ว
เกมเร็ว
คำคมกะละแมวันนี้
สุดยอดสุดยอดน้องเล็กของเราพิชิตชัยในรอบนี้ไปได้แต่ว่ารางวัลของผู้ชนะในวันนี้คือฝากผลงานครับผม
This อ๋อ
โอ้
น้องบอก
ว่าแล้วเชียว
ฝากผลงานของตัวเองแล้วก็เข้าไปรับบริการที่ Destiny Clinic ได้เลยครับเออ
อ๋อ
แต่ก่อนเข้าต้องฝากผลงานตรงหน้าเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่ง
อ๋อเจอพี่เจอพี่เคาน์เตอร์ก็ต้อง
ใช่
ฝากผลงาน
แบบสมมติเขาให้แบบอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วชื่อหน่อยค่ะ
เออ
เสียงหายไปไหน
ไม่ผมเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่คุณไม่ติดเพชรไงล่ะ
เออ ไม่คุณไม่ได้เป็นน้ำเพชร
ครับผมก็ยังไงก็ต้องขอฝากสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าพวกเราเนี่ยคือวง LYKN แล้วก็มีสมาชิกห้าคนนะครับผมมีเด็กต่างจังหวัดสองคนนะครับหน้าตาดีมากๆหนึ่งคน
เออ
แล้วก็เป็นน้องเล็กด้วย
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมยังไงก็ต้องขอฝากซิงเกิลทุกซิงเกิลของ
ปูกันนะ
LYKN นะครับสามารถรับชม เอ็ม วี ได้ใน YouTube LYKN Official เลยนะครับผมแล้วก็ไปสามารถฟังเพลงได้ในทุก
ครับ
streaming platform เลยตอนนี้ก็ LYKN ก็ได้ เป็นเอ่อ Spotify Radar ด้วยยังไงก็ขอฝากแอปพลิเคชันนี้ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็
เอ อ
ในอนาคตข้างหน้าก็จะมีผลงานอีกมากมาย ก็สามารถติดตามได้ในโซเชียลมีเดียของ LYKN Official เลยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันคือคอนเสิร์ต
อ่า
fansign อัลบั้มอัลบั้มเราของเราก็ปล่อยไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีเพลงอีกเหลืออีกไม่กี่เพลงแล้วที่จะปล่อยในอัลบั้ม
ครับ
Dusk and Dawn นะครับยังไงก็ขอฝากทุกคนคอยติดตามด้วย เพราะว่าเราก็เตรียมพร้อมแล้วเรียกว่าเตรียมเริ่มเตรียมตัวแล้วใช่ไหมครับคุณฮง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับท้ายที่สุดก็ ฝาก DestinyClinic ไว้ด้วยแล้วกันครับผม ยังไงก็ขอบคุณ DestinyClinic มาก ๆ เลยนะครับ ที่ชวน LYKN มาร่วมสนุกแล้วก็มาเจอกับแฟนคลับทุกคนในวันนี้นะฮะทุกคนเต็มอิ่มไหมครับ
เต็มอีกไหมพวกเรา อ้าว
เต็มอิ่มให้หน่อยเขาจะได้แบบเอออิ่มใจ
เออขอ
เพราะตอนนี้ LYKN ทุก LYKN ทุกคนแล้วก็มีความสุขมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาเจอ LYKYOU ทุกคนก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านใกล้บ้านไกลนะครับ ที่มาหาพวกเราในวันนี้ ยังไงก็ท้ายที่สุดแล้วขอฝากข้าวส่งข้าวเสียงข้าวสารข้าวสารข้าวสารไปด้วยนะครับผมขอบคุณคร
ไปติดัตามกันได้อ่ะอันนี้ถามให้พี่วิลเลียมหน่อยแล้วกันนะ
บ
สุดท้ายนี้ spoil ได้ไหมว่าแบบว่าบัตรที่เราจะได้กดในคอนเสิร์ตมันอยู่ในช่วง period ไหน
ไม่เกี่ยวนะ เขาบอกวิลเลียมนะ
กว้างๆได้กว้างๆได้เลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลยอย่างนี้
เมื่อกี้ได้ได้รับสารมา
ว่ายังไงครับ
วันแม่
วันแม่โอ้โหเป๊ะเลยนะ
วันแม่จริงเหรอ
ไอ้ช่วงช่วงนั้นช่วงนั้นหรือเปล่า
ช่วงอ่ะ วันแม่อะไรล่ะ วันแม่เพิ่ง วันแม่เพิ่งคลอดเหรอ
อ่า
วันแม่ตั้งครรภ์เหรอ
อ๋ออาจจะเป็นแม่พี่ตุ้ยก็ได้
เออ
เออวันแม่พี่ตุ้ยก็ได้
ใช่
อ๋อวันเกิดแม่ผม
ใช่
อ๋อ
แล้วแต่ ไม่
จังหวะจังหวะพี่ตุ้ยงงเหมือนกันนะ
ไม่คือเรา
แม่ผมมาด้วยวันนี้อยู่แถวนี้แหละ
อ้าวสวัสดีคร
คุณแม่สวัสดี
สวัส
ับ
ครับ
ดีครับแม่อุ้ย
อืม
คุณแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ใช่ก็จริงๆก็ผมว่าเร็วๆนี้แหละอยากให้เราติดตามนะ
อ่า
LYKN Official ครับผมใช่
อ่าไปรอติดตามได้
ตอบไม่สนุกเลยอ่ะ
แต่ว่าแฟนๆเขาบอกว่าอยากจะให้คุณแบบฝากคาถาในการแบบว่ากดบัตรหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อ่ะพวกคุณคนละหนึ่งคาถาก็ได้เอาสั้น
มา อังกะซังเซโม
ๆอากาซาเซโม
อัสเม
<laughs> อาเซเม
อาโซโฮขอให้ไม่มีบอท
เออ
ฮะ
อาโซโมโฮขอให้ไม่มีบอท
ข้าวสวยข้าวสารข้าวเผือกข้าวแจ่
<laughs> ก็สุด สุดยอดอันนี้อาจจะเป็นลามใหม่ในเพลงต่อไป
ไม่น่าเล่นเลยโดนยับเลยอ่ะพี่นัทสุดท้ายปิดแบบคมๆ
ขอแบบดีๆนะเอาแบบเอาแบบฮาทั้งหอ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ถ้านึกไม่ออกเนี่ยอวยพรทุกคนก็ได้
โอเคครับผม
ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะคะ
เออโอเคอ่ะ
ตีตลาดชิปมังฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณน้องๆ
ตีตลาดชิปมัง
LYKN ทุกคนนะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราเสียงดังๆให้กับ LYKN
ขอบคุณครับ